จุดสุดยอด
Estranged, your southern warmth, you lost in your pact with Aphrodisiac. Will you come back? I can show you pure sheer delights, and I can show you the simple things to unwind.
ทะเลแสนงา
ชิลชิลมากอะไรมาก อุ๊ย
ม
เปิดรายการแล้วค่ะคุณขา
ค่ะมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชายทะเล
ชายทะเลกับรายการจุดสุด
จุด สุดยอด
ยอดค่ะ กับเราสองคนนะคะ พี่นุชแล้วก็น้องฝนค่ะนะวันนี้เรามาที่พัทยาก่อนทะเลสวยมาก
ค่ะ สวยมาก ๆ จริง ๆ เนี่ย ชายทะเลหรือว่าน้ำทะเลเนี่ยเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนชอบ
ชอบ
สาว ๆ ชอบ หนุ่ม ๆ ชอบ ทุกคนชอบไปเที่ยวทะเล
ชอบมาก
ไม่ว่าจะเป็นช่วง summer ช่วงหน้าร้อน
จ้ะ
หรือว่าช่วงไหน
จ้ะ
ๆ ก็ตามนะคะหลาย
ค่ะ
ๆ คนก็ยังแบบวอนอยากจะมาทะเลอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอะไรรู้ไหมชอบใส่ชุดว่ายน้ำมาดิ
น้องก็ชอบ ไม่น้องชอบฝรั่ง
มาดูฝรั่งว่างั้น
มาดูฝรั่งอาบแดดกันนู่นนี่นั่นโน่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยชุดว่ายน้ำเนี่ยคู่กับทะเล
เอ อ ถูกต้อง คือแบบว่าจะไปใส่ชุดว่ายน้ำเดินในห้าง
ตลาดก็ไม่ใช่เรื่อง
ก็คงไม่ได้
ค่ะในห้างก็ไม่ได้
อยากหาเรื่องโชว์หุ่นสวยๆ เป๊ะๆแบบนี้
ไม่คุณพี่แต่เดี๋ยวนี้บางทีชุดว่ายน้ำเขาออกมาในลายรูปแบบที่สวยงามใส่กับกางเกงยีนขาสั้นก็ได้
ทำไมนะ ใช่ ซื้อไว้เต็มบ้านเลย10 กว่าชุด
แบบนี้
ปีหนึ่งจะได้ใส่สักชุด หาโอกาสมาเที่ยวทะเลกันแต่ทีนี้
ชุดว่ายน้ำ
หลายๆ คนกังวล
จ้ะ
ว่าหุ่นแบบนี้ต้องใส่ชุดว่ายน้ำแบบไหน
เลือกยังไงดีให้สวยให้เข้ากับเรา
เมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงสาวที่อกเล็ก
จ้ะ
ใช่ไหม
ค่ะพี่
จะมีปัญหาใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะพอถึงเวลาใส่ชุดว่ายน้ำนะคะคุณผู้ชมขอบอกเลยว่าสาวอกใหญ่นี่แหละจะมีปัญหา
ค่ะ สาวอกใหญ่มีปัญหาค่ะเพราะว่าเขาคิดว่าตอนแรกหน้าอกเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นปัญหามาเวลาชุดว่ายน้ำ
คือจริง มันก็เป็นถ้าเกิดว่าอกใหญ่มากๆแล้วไปใส่แบบว่าบิกินี่ตัวจิ๋วอะไรมันก็ดูไม่เหมาะป่ะ
มันดูไม่เข้า
ดูไม่เข้ากันไหมอ่า
มันดูไม่ใช่มันดูปิ้นๆออกมาเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรนะคะ
ถูก ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าอย่าไปใส่บิกินี่ตัวจิ๋วน่ารักอันนี้คงยากนิดนึงเพราะว่าคงจะไม่เพียงพอที่จะเก็บให้หมดแน่ๆนะคะ
อ่า ค่ะ
ห้ามเด็ดขาดเลยเกาะอกบิกินี่ใส่สปาเกตตี้ถ้าไม่อยากโป๊อะค่ะเขาบอกห้ามเขาบอกให้ลองนี่สิ
คือ คืออกใหญ่หนักไงพอ
หนักเดี๋ยวสายเสยหลุด
ผูกไปเดี๋ยวสายขาดหลุด
สายหลุดออกมาได้เขาบอกว่าให้ลองชุดว่ายน้ำแบบคล้องคอ
คล้องคอได
ห้รือว่ามีแบบเก๋ๆให้เลือกเพียบเลยนะคะใครที่จะเลือกแบบก็มีเน้นชุดที่มียางยืดใต้หน้าอกหนาๆนิดนึง
ค่ะ ถ้าเป็น two piece ใช่ไหมคะก็เลือกแบบที่มันเป็นคล้องคอที่ไม่ใช่ผูกคอแล้วก็เป็นมียางยืดด้านล่างแบบนี้นะ
ใช่เป็นของคอ หนาๆหน่อยนะคะหรือจะเป็นแบบมีโครงที่จะช่วยเก็บ ทรงให้ดูดีขึ้นโอ้
เก็บทรงให้ดูดีขึ้น
เออสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็ช่วยได้นะคะทีนี้เขาบอกว่าชุดว่ายน้ำสำหรับสาวๆที่หุ่นตรง
จ้าจ้า หุ่นตรงเป๊ะ
เขาบอกว่าให้ใส่ชุดว่ายน้ำแบบ one piece แต่ว่าให้มีเว้าด้านข้างนะคะ
อ๋อ
ตัดเว้าโค้งให้เห็นเนื้อตรงด้านเอวก็จะทำให้ดูแบบว่ามีโค้งมีเว้ามีเอวขึ้น
ค่ะ ให้ดูดีขึ้นหน่อยเห็นหน่อยเห็นสัดส่วนเห็นรูปทรงหน่อย
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่แบบรัดรูปเลยอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้เห็นเป็นหุ่นไม้บรรทัดของเราทันที
ตรงไปเลย
ถูกต้องค่ะแล้วก็ข้อห้ามเด็ดขาดสำหรับสาวหุ่นตรงนะ
อ่าฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าชุดว่ายน้ำแบบชิ้นเดียวหรือว่า two piece นะคะแบบกางเกงเนี่ยนะคะยิ่งเน้นจุดด้อยของเราให้ชัดกันไปใหญ่เพราะว่าถ้าใส่ two piece ปุ๊บก็จะเห็นเอวตรงๆ
อือหือ อ๋อ
คือมันจะไม่เห็นอะไรเลยว่ามีหุ่น
เออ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 
ทีนี้เขาบอกว่าให้ลองคิดถึงชุดว่ายน้ำแบบเด็กๆจะช่วยเพิ่มไอเดียเก๋ๆถ้าเกิดว่าอยากจะใส่ two piece ใช่ไหม ก็ใส่ที่เป็นเขาเรียกอะไรมีระบายมีกระโปรง
กระโปรงน่ารักน่ารักเก๋ๆ
อ่ะอันนั้นน่ะมันจะช่วยทำให้เพิ่มดูเหมือนมีสะโพกนึกออกไหม
อ๋อ เออเออน้องก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
เอ มันก็จะช่วยทำให้ดูเซ็กซี่น่ารักแล้วก็มีสะโพกขึ้นเงี้ยช่วยได้ช่วยได้ทำให้ดูมีเอวอ่ะมันเล็กแล้วก็มีสะโพกที่ใหญ่มากขึ้น
อืม ค่ะอ่าฮะ ก็จะได้ดูมีสัดมีส่วนมากขึ้นโอเคค่ะ
ถูกต้องค่ะอื ม
อ่ะมาต่อไปเลยนะ
ค่ะ
สาวต่อไปจะเป็นสาวที่ร่างตุ้ยนุ้ยอวบๆหน่อยสาวอวบนี่จะมีปัญหามากเวลาที่จะซื้อจะใส่ชุดว่ายน้ำก็จะรู้สึกว่าอุ้ยฉันใส่ไม่ได้หรอกเพราะว่าชุดว่ายน้ำมันไม่ได้เกิดมาเพื่อฉันฉันไม่กล้าจะใส่หรอกเขาบอกว่าให้คุณตัดความคิดตรงนั้นทิ้งไปเลยนะคะแล้วก็ห้ามเด็ดขาดเลยชุดว่ายน้ำลายขวางจีบ
ค่ะ อืม ห้ามใส่เลย
ห้ามเด็ดขาดเลย
ค่ะ
นะคะจีบระบายแล้วก็ชุดสีหวานๆนะคะถึงจะน่ารักแต่ทำให้คุณอวบขึ้นเขาว่าอย่างนั้นค่ะลองนี่สิเขาบอกงี้พอมั่นใจแล้วเนี่ยก็เลือกชุด
อืม
two piece ค่ะ
ค่ะ
ที่เหมือนเสื้อกล้ามแบบเราอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบเราอย่างงี้ two piece เหมือนเสื้อกล้ามนะคะกางเกงขาสั้นนะคะก็เก๋เอาแบบให้โชว์สะดือเล็กน้อย
อ๋อเห็นแค่นิดๆอ๋อ
เห็นหน่อยเห็นหน่อยเห็นหน่อยนะคะหรือคอวีลึกๆนะคะก็จะช่วย เบนความสนใจของหุ่นเราได้นะคะแบบที่
ค่ะ
detail ระดับใต้อกปิดแบบช่วยปิดพุงได้ก็ยิ่งดีมากเขาว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็แต่ละคนแต่ละคนก็แต่ละแบบไป
อืม แล้วก็ ห้ามเด็ดขาดเลยสำหรับสาวตุ้ยนุ้ยห้ามใส่ชุดว่ายน้ำแบบไหนรู้ไหม
อ่า
แบบที่บอกว่ามีลายขวางแล้วมีจีบระบายใช่ไหมคะแล้วก็เขาบอกว่า
จ้ะ
อันที่จะช่วยเบนความสนใจได้
ก็คือจะปิดอันนี้
เป็น เป็นยังไงอ่ะมีระบายใต้อกลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่ เป็น detail ระดับใต้อกเป็น
อ๋อ
detail แบบนี้ช่วยปิดพุงนิดหน่อยคือเห็นยังไงก็ได้ให้มันเห็นนิดเดียว
อ๋อ ไม่เห็นเยอะ
ใช่เพราะถ้าเห็นเยอะจะรู้ว่าตัวเราหนามะ
อ๋อโอเค
เวลาใส่ชุดว่ายน้ำมันก็จะไม่สวยมะ
ค่ะ โอเคทีนี้มาดู
ตามนั้น
ชุดว่ายน้ำสำหรับสาวที่มีเรียวขาหรือว่าต้นขาที่ใหญ่มาก
ต้นขาใหญ่มากบึกบักบึกบักมากอย่างนี้เนี่ยฮะ
เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยถือเป็น ส่วนที่สาวๆหลายคนกังวลมากในเรื่องของต้นขาขาใหญ่ขาเบียดขาเซลูทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะเซลู
ก็ บางคนไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำเพราะว่าอายขาทีนี้เขาบอกว่าชุดปกติที่สามารถที่จะพรางตาได้ง่ายเนี่ยนะคะ
อายเขิน
ก็บอกว่าให้ใส่เป็นแบบเหมือนที่มีกระโปรงคือไม่ได้ใส่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกางเกงไม่ใช่ชุดว่ายน้ำแบบกางเกงในอ่ะ ใส่แบบที่พอใส่ปุ๊บมีกระโปรงลงมาเป็นผ้าเดี๋ยวนี้เขามีผูกแต่ไม่ได้ผูกยาวๆแบบนี้ก็มีผูกสั้นๆก็มีเป็นผ้าสั้นๆคือปิดต้นขาช่วงต้นขาที่สะโพกที่ค่อนข้างใหญ่
อ๋อ ปิด นิดนึง เก๋ๆอ่ะฮะ หรือเป็นเหมือนคล้ายๆอารมณ์ประมาณกางเกงกระโปรง
อะไรแบบนั้นนะคะก็ช่วยได้นะคะเขาบอกว่าห้ามเด็ดขาดที่ปิดท่อนล่างไปจนเกินเหตุก็คือตั้งใจปกปิดมากเกินไปก็คือยาวอ่ะ
อารมณ์ประมาณนั้นค่ะ อือหือ ยาวไปก็ไม่ดี
ยิ่ง ยาวไปก็จะทำให้ รู้ว่าขาใหญ่ดูเด่น
ดูแลปกปิด
เด่นเกินไปมากขึ้นทีนี้เขาบอกให้เลือกแบบชิ้นบนที่มีลูกเล่นหรือว่าสีสันฉูดฉาด
จ้ะ โอเค
มันก็จะดึงความสนใจความเด่นไปอยู่ที่ช่วงบน
อื
คนก็จะสนใจที่ช่วงบนมากกว่าที่จะไปมองช่วงล่าง
ม เป็นเทคนิคดีๆเนาะ
นะคะ
ใครที่แบบว่ามีปัญหาแต่ละปัญหา
ก็ช่วยได้หรือว่าจะใส่เป็นกางเกงขาสั้นก็ได้ที่ไม่ใช่แบบเนี้ย <chuckles>
เป็นขาสั้นสั้นๆเป็นชุดว่ายน้ำเก๋ๆชุดว่ายน้ำในแนวสปอร์ตหน่อย
สปอร์ตขาสั้น ช่วยได้ใช่ ค่ะ
โอเคนะคะ
มาดูกันว่าสาวๆที่มีปัญหาหลายๆคนนะคะคงจะเลือกใส่ชุดว่ายน้ำนะคะได้แบบมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะแบบที่เราแนะนำไปก็สามารถที่จะช่วยได้แต่ยังไงก็อย่าลืม
ค่ะ อือหือ ค่ะ
warm up ก่อนที่จะลงไปว่ายน้ำก็แล้วกันนะคะเพราะว่าทุกครั้งเลยนะคะควรจะ
ถูกต้อง
warm up ก่อนเพื่อหุ่นที่สวยงามแล้วก็ firm กระชับของคุณด้วยนะคะ
อือหือ ค่ะแล้วก็สาวๆก็ได้ชุดว่ายน้ำไปแล้วนะได้อย่างเหมาะสมไม่ว่าคุณจะเป็นหุ่นร่างอวบไม่มีเอวเว้าโค้งอะไรในตัวไม่มีเลย
หุ่นไม้บรรทัดนี้
ไม่ได้โอ้อย่างนี้ สิ้นสุดปัญหาตรงนั้นไปแล้วแต่ช่วงหน้าค่ะใครที่มีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนกเขาไม่ขันนะคะหรือว่าล่มปากอ่าวค่ะนะคะไม่แข็งนี่เป็นอาการเดียวหรือไม่นั้นมีคำตอบช่วงหน้า
ค่ะ ช่วงหน้ามีคำตอบแน่นอนพร้อมกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นพบกันในช่วงหน้าค่ะช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะกลับมาพบกันในรายการ
จุดสุดยอดค่ะ
จุดสุด ยอด
จุดสุดยอด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร VM Plus ไขปัญหาสุขภาพกับ VM Plus
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการจุดสุดยอดค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงไขปัญหาสุขภาพกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร VM Plus นั่นเองค่ะ และในวันนี้ค่ะนุชมีผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ VM Plus นะคะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ เพราะว่าเขาเคยประสบกับปัญหาล่มปากอ่าวมาแล้วนะคะ
อือฮึ อืม
วันนี้พี่ทอมนะคะจะมาพูดคุยกับเรากับบรรยากาศริมทะเลแบบนี้ละค่ะ
อื้อฮือ
ว่าล่มปากอ่าวที่เคยเกิดขึ้นมันเป็นยังไง แล้วตอนนี้เนี่ยปัญหาที่แก้ไปแล้วหายไปอย่างไรนะคะ พบกับพี่ทอมเลยค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แหม
เจาะเลยเจาะประเด็นเลย
พี่ทอม
แหม
ฝน
เพราะว่าล่มปากอ่าวเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก
ครับ ครับ
อืม
ตอนที่มีปัญหา
อื้อฮือ
เอาเล่าเท้าความตั้งแต่ตอนมีปัญหาแหละ
ค่ะ
พี่ทอมเป็นยังไงตอนนั้นรู้สึกยังไง
อืม แหม ก่อนอื่นต้องบอกว่าต้องขอชมทีมงานนะครับว่าเลือก location ได้ดีมากนะครับ
<laughs>
เลือกที่ปากอ่าวเลย
พอดีเลย
มาได้ตรงนี้พอดี
<laughs> พี่ทอมจะได้ไม่ล่ม
อ๋อตอน
เออ
จะเห็นว่าเราไม่ได้ล่มแล้วตอนนี้
วันนี้ไม่ล่มแล้ว
ไม่ล่มแต่ก่อนหน้านี้เคยล่ม
อืม อืม
เออ
ตอนนั้นประสบปัญหายังไงรู้สึกยังไงบ้าง
<chuckles> เออ โอ้ยเมื่อก่อนนี้ก็มีเรื่องของความเครียดนะ
ค่ะ
ความเครียดจากการทำงาน
อ๋อเครียด
อืม
ค่ะ
เออเราก็เลยทำให้ประสิทธิภาพ เรื่องต่างๆพวกเนี้ยมันก็เลยลดลงนะฮะก็มี
ลดลง อืม
อืม
ปัญหานะครับ
เครียดงานนอนนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอโอ
นอนน้อยอืมอะไรประมาณอย่างงี้อะครับ
้
เป็นนานไหมคะตอนนั้น
ก็เป็นอยู่พักหนึ่งนะ นานพอสมควรเหมือนกัน
คือปลุกไงมันก็ไม่ยอมขึ้นจุ๊กกู้จุ๊กกู้จุ๊กกู้
อืมบางที
ไม่มาเลย
แล้วประกาศไม่ใช่เจ๊ก็ขึ้นแต่ว่าอย่างนี้เจ๊
บางที <laughs>
อารมณ์วันว่าแตะแตะแล้วไปอ่ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้คือล่มปากอ่าวเจ๊แตะแล้วไปเลยอะไรอย่างนี้เออกำลังจะ
อาใช่
อืม
จุ้มปุ๊กซะหน่อยไปแล้ว
ประมาณอย่างงี้ครับ
เออเขาก็เลย
อืม
อืม
แล้วก็สภาวะตอนนั้นคือ
ก็เลย
เครียดมีเอออยู่
พอมันล่มมาอ่าวมันก็
มีแฟนไหมพี่เออถามก่อน
ยิ่งเครียดหนักกว่าเดิมสิคะ
อยู่กับแฟนอะ
อืมใช่แฟนก็จะเครียดหนักตามไปด้วยนะอันนี้
โอ้ ทำไมแฟนเรา
เออใช่จริง ๆ ผู้หญิงจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงอาจจะคิดว่าทำไมอะฉันไม่สวยเหรอ
อืม อืม เนี่ยถามเขาดิ
ฉันไม่เซ็กซี่เหรอทำไม
<laughs>
ทำไมไม่อยากจะอะไรกับฉัน
อะ เออ
เออ
ทำไมเธอต้องมาอะไรข้างๆขาฉัน
ใช่ไหมใช่ไหมเขาก็เครียด
เออ
อย่างเงี้ย
ไปด้วยใช่ไหมคะ
อาจจะเป็น
เออ
เขาก็อาจจะคิดไปว่าเอ๊ะเขาน่าเบื่อหรือเปล่า
เอ๊ะฉันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อ๋
อะไรอย่างงี้หรือว่า
น่าเบื่อหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว
อเออ
แหมอยู่กับเขาแล้วไม่ดีแต่ไปอยู่กับคนอื่นแล้วมันดีหรืออะไรอย่างงี้ประมาณ
ไม่ใช่ เอ อ
คิดไปเรื่อยผู้หญิงเป็นคนประเภท
นี้ก็อืม
คิดเยอะคิดเยอะ
ที่คิดเยอะ
นะครับ
แต่จริงๆแล้วปัญหาก็คืออยู่ที่ตัวพี่ทอมเอง
อืมมันก็อยู่กับที่สุขภาพของเรา
อืม
แล้วตอนนั้นใครแนะนำ
อ๋อ
VM Plus ให้พี่ทอม
ก็มีเพื่อนนะครับที่เขาเคยใช้มาก่อน
ค่ะ อือฮึ
จ้ะ
นะเขาก็เลยแนะนำ
เขามาบอกว่าไงคะเขามาบอกว่าไงบ้าง
ลองอันนี้ดูสิ
เออมันเป็นไงมันเป็นยังไง
ลองใช้มาแล้วโอ้โฮมันยอดเยี่ยมมากเลย
ลองนี่ดูสิเออแล้วพี่เชื่อเหรอไม่กลัวเหรอ
อะไรเงี้ย มันยอดเยี่ยมมากเลยนุช
ไม่กลัวเหรออยู่ดีมีคนมาบอกให้กินอะไรก็ไม่รู้แบบนี้
ก็ทีแรกก็คิดอยู่เหมือนกันนะแต่ก็เอามาดูว่าเอ๊ะตกลงว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันทำมาจากอะไร
อืม
นะฮะก็ดูแล้วมันไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะก็จะมี
เพราะว่ามันผ่านอย.
ส่วนผสมจากธรรมชาติ
จ้ะ
ค่ะ
ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
ถูกต้องสมุนไพรนู่นนี่ส่วนผสมดีๆทั้งนั้นสารสกัด
อืมอืม ครับ
ใช่ ทีนี้ถามพี่ทอมนิดนึงค่ะถึงความรู้สึกของการพอเริ่มทานตัว
อือฮึ
VM Plus ตัวนี้เข้าไปแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ
มันก็รู้สึกแหมมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งคลื่นลมที่เคยแรง
นั่นแน่
มันทำให้เรือของเรามันล่มลงไป
มันพบกับแสงสว่าง
นะฮะ มันสามารถที่จะแหวกฝ่าคลื่นกระจายออกไปได้เป็นอย่างดี
แหวกฝ่าคลื่น
เออ ขนาดนั้นนะ
<laughs> อะไรประมาณอย่างนี้
จริงๆ
เออ
เออ
ทานไปสักประมาณกี่วันนะคะถึงรู้สึกว่าแบบเออมันโอเค
ก็ สักกล่องหนึ่งนะฮะ
อือฮึ
เฮ้ยกล่องนึงเห็นผลเลย
ก็น่ะอืม
เออ
โอ
อืม
เลิศเนาะ
นะฮะก็
้ดีอ่ะ
กล่องนึงก็มี20แคปซูล
ครับ
เออเออเออ
ก็รู้สึกว่าเออร่างกายของเรามันกลับคืนมา
พอเรากลับมาแบบ
อืม
ปึงปังเต็มที่แล้วได้ทดลอง
อือฮึ อ้าว
ทดลองไหมคะทดลอง
มันก็ต้องลองสิครับ
แล้วเป็นไงบ้างเออเสี
เออเออเออ หนูว่าร้องแต่
อืม
ยงตอบรับจากคนข้างๆมันเป็นยังไงบ้างคะ
พี่นุชค่ะหนูว่าฝนว่าร้องแต่เม็ดสองเม็ดแรกแล้ว
อืม
อะไรล่ะ
ไม่มีอะไร
กินไปสองแคปซูลก็ลองแล้ว
ครับก็ประมาณนั้นถูกอกถูกใจกันไป
อ๋
อ๋ออย่างนี้งั้น
นะครับ อืม
อ
ถามพี่ทอมละกันว่าประทับใจอะไรใน
ครับ
VM Plus บ้างคะ
ก็ประทับใจก็คือมันทำให้ปัญหาส่วนตัวของเราเนี่ยมันดีขึ้นมาได้
ค่ะ
อืม
นะครับก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า หาทานก็ไม่ยากนะ
อือหือ
ก็สามารถที่จะ บอกต่อไปกับเพื่อนๆได้ด้วยสำหรับคนที่เขามีปัญหาอย่างงี้
โทรสั่งซื้อกริ้งหนึ่งก็มาส่งแล้ว
อื ม
ใช่
และที่สำคัญไม่ต้องทะเลาะกับภรรยาอีกต่อไป
เพื่อน ถูกต้องแล้วกลุ่มเพื่อนมีปัญหาแบบนี้เยอะเหมือนกันเนาะ
เออมีไหมมีไหม
มันก็มีนะโดยช่วงวัยแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานแบบเครียดๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมพักผ่อนน้อยด้วยดื่มด้วยสูบบุหรี่ด้วย
มันก็จะมี อืม ใช่
เออปัญหาเครียดก็มา
อือฮึ
ค่ะ
แล้วปัญหาทางเพศก็เกิดขึ้น
ถูก
อืม
อ
ต้องนะคืรับ
มก็แย่หน่อยสาวๆก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
อือฮึ
ทีนี้พอรู้สึกว่าโอเคแล้วเนี่ย
ครับ
พี่ทอมยังทานต่อไหม
ก็ทานต่อได้นะเพราะว่ามันก็อย่างที่บอกก็คือไม่มีส่วนผสมอะไรที่เป็นอันตราย
เป็นการ ค่ะ
นะครับทานไปก็
แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย
ดูแลสุขภาพตัวเองไปในตัว
อืม โอเคค่ะงั้นอยากให้พี่ทอมฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึง
อือฮึ ครับ
ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อือฮึก็สุขภาพร่างกายของเราก็ต้องดูแลนะครับต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาความเครียดจากการทำงานหรือว่ามีปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
สุขภาพทางเพศอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับก็ลองหาผลิตภัณฑ์มาดูแลตัวเองดูอย่าง VM Plus เนี่ยก็
อ
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยได้ดีทีเดียว
ืม อ
อืมที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมปลอดภัย
ื ม
100% ค่ะเพราะว่าเป็นสมุนไพรธรรมชาติ
ครับ
100% นะคะและที่สำคัญก็คือผ่านการรับรองจากอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้องอืม
เลิศตรงนี้แหละ
หาซื้อไม่ยาก
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่จำเบอร์ไม่ได้ว่าไม่รู้จะโทรสั่งยังไงก็
ไปที่
สามารถโทรสามารถไปซื้อได้ที่วสันต์ทุกสาขานะคะ
วสันต์ หรือว่าจะโทรไปก็ได้
โทรไปก็ได้ใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรไปได้ที่
ค่ะ จ้ะ 080ค่ะ447 6611ค่ะแล้วก็ 04476644 นะ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
อืม
ลองเถอะค่ะแล้วคุณจะติดใจ
นะคะ ใช่อย่าปล่อยให้เกิดปัญหาขึ้นมาก่อนนะคะควรจะดูแลสุขภาพกันตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ
ครับ อืม
ถูกต้องค่ะ
จริงๆตัวเนี้ยพี่ทอมรู้เปล่าว่าผู้หญิงก็ทานได้นะ
เหรอครับ
ค่ะผู้ชายทานได้ผู้หญิงก็ทานได้ด้วย
อืม งั้นสงสัยต้องสั่งเพิ่มแล้วนะครับ
สั่งเพิ่มค่ะต้องสั่งค่ะจัดไปเล
สั่งเพิ่มเลยจัดไปจัดไป
<laughs>
ยจัดไปเลย
แหมพี่ทอมมาการันตีทั้งทีแล้วนะคะคุณผู้ชมเพิ่มความมั่นใจนะคะก็อยากจะบอกต่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆแบบนี้นะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
VM Plus นะคะมั่นใจได้เลยใช่ไหมคะพี่ทอมว่ามันช่วยเราได้
100% ครับ
100% ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทอมมากๆค่
100%
ครับยินดีครับขอบคุ
ค่ะขอบคุณ
ะ
ณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ พักก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับจุดสุดยอดค่ะ จุดสุด จุดสุดยอด กลับเข้ามาในช่วงท้ายๆของเรานะคะสองคนกับรายการ
คนเดียวได้ไหมคนเดียวได้ไหม
จุดสุดยอดเจ๊เราต้องทำสองคนรายการเราอะ
คนเดียวได้ปะกำลังชิลอ่ะกำลังชิล
เจ๊จะไม่ได้เรื่องบรรยากาศนี้
ชิลมากอะไรมากเลยแบบว่ามันเนี่ย
ทะลงทะเลเอาไว้ก่อน
ทำไมอะคะ
ลองทำท่าก่อนเพราะว่ามีคุณผู้ชมรอท่าอยู่
ทะลงทะเลไว้ก่อนเหรอผู้ชายก่อน
ถูกจุดนี้เราต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่ผู้ชายขอแข็งนะ
คอแข็งต้องแข็งต้องแข็ง
ขอแข็ง มาล่มปากองปากอ่าวอะไรแถวนี้ไม่เอานะ
ไม่ได้เพราะอ่าวใหญ่เกินห้ามล่มตรงนี้จุดนี้ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาเด็ดขาด
อ่าวใหญ่มากไม่เอานะไม่เอานะ ถ้ามีมาแบบนั้นเอาปาหน้าเลยนะ
<laughs> ไม่มีแบบนั้นแน่นอน
ไม่เอานะ
พูดถึงเรื่องราว
คือผู้ชายที่ผ่านรายการเราไม่มีวันมีอาการแบบนั้นแน่นอน
ถูก ถูกต้องหมดปัญหาได้เลยค่ะใครที่นกเขาไม่ขันนะจ๊ะล่มปากอ่าวหลังเร็วมีความเครียดนู่นนี่ความจำเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณจะหมดปัญหาตรงนั้นไปได้เลยเพราะว่า
ถ้าสมมุติว่า
ผลิตภัณฑ์นี้ดีมาก
ผู้ชายคนนั้นคบฝนปุ๊บได้สัก2 อาทิตย์เกิดความจำเสื่อม จำฝนขึ้นมาไม่ได้
ไม่เป็นไรน้องหาใหม่
<laughs> แล้วตรงนี้
ดีแล้วที่จำเสื่อม
แล้วตรงนี้
ถ้าจำแม่นไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหมคะ
เอาแบบจำเสื่อม <laughs> พูดเล่น ถ้าเป็นคนที่เรารักเราก็อยากจะดูแลเขา
ค่ะ
เราก็ไม่อยากให้เขาแบบว่าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น
จัดไปวันละ2 เม็ด
ต้องจัดให้เขาหน่อยจัดเม็ดเดียวพอพี่ไหมพอเม็ดเดียวพอกินแบบสบายเบาๆแต่พอเวลาจะ
พอปะพอแล้วเนาะโอเค บำรุงแค่วันละ1 เม็ด
ถูกต้องแต่พอเวลาที่เราจะมีกิจกรรมปาจิงโกะโจ๊กขึ้นอะไรกันอย่างนี้
มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วนะคะ
น้องมีศัพท์ทุกวันเรียนให้โปรดิวเซอร์ทราบด้วยว่าหาศัพท์มาให้ด้วยวันไหนเนี่ยหาศัพท์เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
อันนี้อะไรนะปลาจิงโกะ
เอา ปาจิงโกะโป๊ะขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมีศัพท์ใหม่อีก
โอเคค่ะโอเค
นะคะก็คือว่าเรารักคนรักเราเราก็ไม่อยากให้คนรักเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องทางเพศ
ต้อง
ไม่อยากให้คนรักเรามีสุขภาพที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆตรงนี้ช่วยคุณได้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ ก็คือ
VM Plus ค่ะนะ
VM Plus ค่ะ
VM Plus ที่ก็ดีเขาลดจริงๆจ้ะ
จริงๆสำหรับคุณผู้ชายทานได้คุณหญิงทานดีนะคะ
ทานได้ทานดีทานด้วยกันทั้งคู่เลยดี
ดีค่ะ เตียงจะแข็งแรงไม่สั่นคลอน
<laughs> ไม่สั่นคลอนอาจจะมีแบบ หักเปลี่ยนเตียงอะไรกันได้บ้าง
เปลี่ยนเตียงใหม่เปลี่ยนเตียงใหม่
เปลี่ยนเตียงกันได้บ้างนะคะเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อชีวิตคู่โดยเฉพาะ
นะคะ ค่ะ
เขามีสโลแกนว่าแข็งแกร่งอดทนสมชายขยายเวลาประทับใจไร้กังวลคุณพี่ค่ะปัญหาที่เราจะมีแบบว่าจะต้องเครียดผู้ชายเครียดเรื่องอะไรบ้างผู้ชายเครียดเรื่องปัญหาที่
น้องชายไม่แข็งตัว
ถูกหลังเลวด้วย
หลังเร็วเมื่อกี้เลยเคสเมื่อกี้ล่มปากอ่าว
เริ่มปากอ่าวกันไปอีก
คือล่มปากอ่าวนี้คือยังไม่ทันจะ พาจิงโกะโจคึม
ยังไม่ได้จะไปจิกโจขึ้นกำลังจะไปแล้วกำลังจะไป
เงี้
ปิ้
ยว
ว เราต้องมีเอฟเฟกต์นะ
เซ็งไหมเซ็งไหม
กำลังจะไปเปิ้วอย่างนี้ไปแล้วนะคะมันเป็นปัญหาที่ไม่ดี
นั่นแหละ ค่ะ
ไม่เหมาะคือผู้หญิงไม่มีใครอยากได้แบบนี้ไม่มีใครก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าแฟนของคุณเกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
จ้ะ
VM Plus ช่วยคุณได้นะคะ
ถูกต้อง
ตัวนี้เนี่ยนะคะจะไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบหลอดเลือดนะคะไปบำรุงตับบำรุงไต
ระบบ จ้ะใช่ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพนู่นนี่นั่นโน่นเนี่ยเขาบอกว่ามันเกี่ยวเนื่องมาจากการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย
ค่ะ
นะคะทำให้อวัยวะแข็งตัวได้เนี่ยเพราะว่าคุณจะต้องมีการทำงานระบบต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นการทำงานของระบบประสาท
ค่ะ
สมองไขสันหลังแล้วก็เส้นประสาทนะคะรวมถึงหลอดเลือดแต่ต้องไม่ใช่หลอดเลือดตีบ
อ๋อหลอดเลือดตีบไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าอวัยวะเพศของคุณจะไม่แข็งตัว
ถูกต้องค่ะ
จะทำงานไม่เป็นปกตินะคะฮอร์โมนเพศชายต้องไม่บกพร่อง
ค่ะ
นะคะจุดที่จะต้องทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวปึ้ง ฮอร์โมนเพศชายคุณจะต้องไม่บกพร่อง
เพราะฉะนั้นตัวนี้มีการเสริมสร้างช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเพศชายด้วยนะคะก็คือ
ถูกต้อง
เทสโทสเตอโรนนั่นเอง
ค่ะนะคะแล้วก็ในVM Plus เนี่ยเขาก็จะมีสมุนไพรสารสกัดจากสมุนไพรต่างๆใช่ถูกต้อง
ค่ะ จริงๆเป็นสมุนไพรธรรมชาติทั้งหมดนะคะ 100% ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะปลอดภัยแน่นอนไม่มีผลข้างเคียงนะคะผลข้างเคียงนั้นอาจจะมีบ้างอาจจะทำให้คนข้างๆของคุณเหนื่อยมากกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ข้างเคียงไม่ได้อันตราย อาจจะต้องเหนื่อยจะต้องเพลียมากเป็นปกติ พี่เอ็แค่บอกว่าไอ้นี่ถ้าเกิดผมเป็นโรคนู้นโรคนี้ผมจะทานได้หรือเปล่า
ทานได้จริงๆถ้าเป็นโรคหัวใจก็ทานได้นะคะเพราะว่าช่วยป้องกันแล้วก็บำรุงรักษาโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันช่วยได้หมด
อย่างที่บอกทานได้ ถูกต้อง จ้ะ ช่วยได้หมดเลยนะคะโอเคก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะดูแลตัวเองทานง่ายๆวันละ1แคปซูลนะวันละ1แคปซูลตอนเช้าหรือว่าจะก่อนนอนก็ได้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
แบบจะไปเนี่ย ปาจิโกะเจ้าขึ้นอะไรอย่างนี้ ทานสักก่อน30 นาที
30 นาที
แล้วค่อยไปปาจิโกะเจ้าขึ้นของคุณไปนะคะทานก่อนก็ดี
ค่ะ แล้วก็ ก่อนสัก 30 นาทีพอแล้วนะคะแล้วก็ใน
30 นาทีจบนะคะ
VM Plus นะคะใส่สารสกัดยกตัวอย่างบางตัวแล้วกันเนาะ
จ้ะ
เด็ดๆเลยหอยนางรม
เด็ดมาก
Oyster Powder ก็คือสารสกัดจากหอยนางรมนั่นเองนะคะ
ค่ะถูกต้อง
แล้วก็มีกระเทียม
กระเทียมสกัด
สกัดนะคะมีเห็ดลิ้นจือด้วย แล้วก็โสมไซบีเรียด้วยนะคะรับประทานโสมเป็นประจำทุกวันก็สุขภาพดีอยู่แล้ว
ถูกต้องนะ ทั้งหมดนี้เนี่ยแล้วก็อีกหลายๆตัวที่มีประโยชน์เนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ถูกรวบรวมไว้หมดเลยในกล่องนี้
VM Plus นะคะ
ถูกต้องนะคะนี่เลยในกล่องนี้เลย
กล่องหนึ่งบรรจุ 20 แคปซูลนะคะ
ถูกต้องค่ะทานง่ายๆวันละ1แคปซูล
พอแล้ว
ทานแค่นี้คุณก็หุ้ยอย่างนี้แล้วเห็นไหม
สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านวสันต์นะคะทุกสาขาทุกสาขานะคะแล้วก็วิธีการรับประทานก็ไม่ได้ยากเขาบอกว่าทานกับน้ำอุ่น
ถูกต้อง ค่ะ น้ำอุ่นจะได้ผล
จะได้ผลดีนะคะ
อ๋อ ถ้าสมมติแบบอุ้ยเขาแบบ ไม่สะดวกก็น้ำธรรมดาได้
นะคะ
แต่เอาแบบให้เห็นผล
เห็นผล
มีประสิทธิภาพ
ก็คือน้ำอุ่นไงมันจะช่วยปรับให้มันแบบว่าปรูดปราดปีดปรูดเร็วขึ้น
ปิสปูจูสปีด
ผู้ชายทานได้ผู้หญิงทานดีอย่างที่บอกนะคะซื้อไปก็บำรุงทั้งคุณผู้ชายทั้งคุณผู้หญิงเลย
ได้หมดเลยค่ะ ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปหาซื้อตามที่วสันต์
แต่ว่าถ้าใคร วสันต์ได้แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรไปสั่งซื้อได้นะคะที่
หรือจะสั่งซื้อ ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0804476611 ค่ะแล้วก็ 0804476644 ค่ะ
ค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ
เลิศตรงนี้นะคะสำหรับ VM Plus ของเรานะจ๊ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น
ดูแลตัวเองดูแลคนที่อยู่ข้างๆคุณ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นใครที่ตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วรีบหันกลับมาดูแลตัวเองเลยนะคะแล้วใครที่ยังไม่มีปัญหา
จ้ะ
ก็ควรจะดูแลป้องกันไว้แต่เนิ่นๆ
ถูกต้อง
สำหรับใครที่มีปัญหาแล้วอาการหนักแล้วรับรองค่ะว่าทานต่อเนื่องไปสักระยะหนึ่งเห็นผลปิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแน่นอน
ค่ะขอบคุณด้วยสำหรับ
นะคะ
VN Plus
ถูกต้องค่ะ
ที่ช่วยให้ความรักของคุณมีความสุขและ happy เหมือนกับความรักของพวกเราสองคนเราจะเบี้ยนกันเองไหม
จะดีเหรอคะ
ไม่ดีค่ะพี่อยู่กันมาตั้งนานอย่ามาเบี้ยนกันเลย
แต่ว่าตอนนี้ เวลาหมดแล้วจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้วเราสองคนอ่ะมีความรู้สึกว่า
อุ้ยตายแล้วเสียดายจังเลยอ่ะ เราจะต้องลงทะเลล่ะ
เราอยากจะโดดลงไปที่กัน
เสด็จแม่มาตาม
ฮะ
เราจะต้องลงทะเลเพราะว่าเสด็จแม่เรามาตามเรา
ไปแล้วเราต้องไปแล้ว
วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเราสองคนกับรายการจุดสุดยอดค่ะแล้วเจอกันนะคะ
จุด ยอดค่ะ
ไปแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วคุณพี่เสด็จแม่มาตามแล้ว
ไปด้วยไปด้วย ไปกันต่อ
You don't have to rise to the top. You can sink into the nethermost part of your heart. You think that you know, and you see the difference from what's real and not, what's real and what's for sale. Heaven to hell, you crave.
จุดสุดยอด